สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ทุ่งนาครับ อตอนเช้าๆนะครับ แดดรำไรนะครับ ฝนตก มาหลายวันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ก็ ให้ เห็นตอนเช้าๆนะครับ ตื่นขึ้นมามาชม อยู่ทุ่งนานะครับ ตอนเช้าๆแดดออกรำไรนะครับ จะชมนกมีนกต่อนกหัดต่อหลายตัวนะครับ ตอนนี้ก็นำเข้ามาด้วย แล้วก็ แบ่งออกไปด้วยนะครับ ก็ ยังเหลือเยอะนะครับ นกเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดู ว่ามีมีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวจะคุยเรื่อง นกต่อหน้านี้ นะครับ นกต่อหน้านี้เป็นยังไง เพราะว่ามัน อากาศครึ้มแล้วก็มีฝน ฝนตก มาเป็นพายุนะครับ นกป่าเป็นยังไง นกต่อเป็นยังไงนะครับ ผมมาอยู่ทุ่งนา ผมวิเคราะห์ สถานการณ์ว่านกนกป่าเป็นยังไงมาหรือเปล่านะครับ อยู่ทุ่งนา แล้วก็นกต่อ เราเป็นยังไงนะครับ ผมจะ ลอง อ วิเคราะห์ดูอยู่ที่นานี้ครับว่า เป็นยังไง แล้วก็รู้แล้วว่า มันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้น้องๆ เอฟ ซี มือใหม่ หรือ พ่อแม่พี่น้องของเราที่ยังไม่ไม่ได้สังเกตนะครับ ท่านรู้อยู่หรอกว่า มันเป็นแบบไหน แต่ท่านที่รู้ก็แนะนำมานะครับ นกช่วงนี้นกช่วง หน้าจะ เข้าออกจากหนาวมาเข้าร้อนนะครับ เข้าหน้าร้อนก็ว่าได้นะครับ เป็นยังไงไปต่อเป็นยังไง แล้วก็ นกจะเข้าร่วมไหม นกอยู่แบบไหนนะครับ ผม ออกต่อเนี่ยผมจะพยายาม ศึกษา ศึกษาเรื่อยนะครับว่า ชีวิต การเป็นอยู่นะครับของนกช่วงนี้ ทุกๆช่วงนะครับของแต่ละฤดูนะครับว่าจะ เป็นแบบไหนนะครับเอาตอนนี้ก็ชมนกไปครับ เดี๋ยวผมอาจจะ เล่าไปด้วยนะครับ ไม่ต้องเห็นหน้ากันบ่อยนะครับมันจะเบื่อหน้ากันนะครับ ผมจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคือเจ้า เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่ ขวัญใจหลวงพี่ อีกหนึ่งตัวนะครับ เสียงใหญ่ คารมแทรกนิดๆนะครับ ตัวนี้คือเจ้าโฮมมี่นะครับ เจ้าโฮมมี่ที่ผมลงคลิปไป กับผ้าแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินตัวดูตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเจ้า อ่าหลิว หลิวหน้านะครับตัวหลิวหน้า ที่ ผมเคยไปต่อนะครับ ตัวนี้ กำลังจวดนะครับส่วนตัวนั้นนะครับเอาออกมาแขวนก็คือเจ้าหลิวนะครับหลิวเฟืองเทพนะครับหลิวเฟืองเทพพนม นะครับ เดี๋ยวชมนกไป อ่า ก็นี่ครับ ไม่ไม่ใช่ว่า จักรพงศ์จะ โม้นะครับว่า นกได้มาก็ แบ่งออกไปนะครับกรงเยอะแยะนะครับยังไม่ได้ จัดนำเข้ามานะครับพวกนี้คือพวกที่ตรงสเปคของ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ที่ปล่อยออกไปนะครับ ที่ตรงสเปคของพี่น้อง เอฟ ซี นู่นครับยังมีอีกเยอะเลยครับ ผมมา ไอ้แขวะกองไว้นี้ครับเดี๋ยวได้นกมาก็จะมาใส่ มา มาจัดอาหารอาหารเอาน้ำใส่ใหม่ครับ นี่คือเจ้า อ่าตัวนี้ เป็นนกสองกุกนะครับนกสองกุก เรียกกุก นะครับคู่กุกเป็นบางครั้งนะครับ เป็นนกเป็นนกใหม่อยู่ครับประมาณปีนะครับนกฝึกนะครับ ประมาณปีกว่าๆตัวนี้ คือเจ้า อ่างนะครับตัวนี้อ่างที่ผมว่านี่ที่ผมไปต่อได้สองตัววันนั้นแหละครับ อ่าติดนกลูกนกนะครับผมมาแต่งตัวใหม่ ถ่ายขนนะครับ จับถอนหางถอนปีกออก ถ่ายกำลังเริ่มเริ่มเริ่มจะเต็มแล้วครับ อ่ากำลังเริ่มจะเต็มแล้ว เริ่มเริ่มเมื่อวานได้ยินเสียงครูหลายครั้ง มีขันมีครู ครับ แต่ยังไม่คึกจัด มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็มี ตัวนี้เป็น นกต่อที่ซื้อมาแต่ยังไม่เชื่องผมครับ ลงนะครับ นี่เจ้าเทพนะครับ อันนี้ก็เทพพนมนะครับปีกไม่ค่อยดีนะครับก็เลยไม่อยากเสนอให้พี่น้อง ปีกยันยันแต่ยกครับเทพครับเทพแน่นอน อยู่กับผมนานแล้ว ตัวนี้คือเจ้าครูก้อมนะครับ บางครั้งก็มีครูก้อม ก็ก็ก็ ก็ธรรมดาครับโกโก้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  ตัวนี้ก็คือ อ่าเออมือลงคลิปไปเมื่อวานนี้ครับ เจ้าสมานชัย เพชรสมานชัยนะครับ ดิวเฟือง เสียงเล็กไปกลางครับ ตัวนี้ ก็คือ เจ้า มีมีคู่อ่างครับแต่ผมยังไม่ได้ยินนะครับเจ้าของก็บอกว่ามีคู่อ่างแต่ยังไม่ได้ยิน ว่า มีอ่างนะครับ ตัวนี้ก็คือ เจ้ากวัก ครับ นี่ครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับอ่าตัวนี้ก็คือสามกุกนะครับสามกุกใหม่นะครับสามกุกใหม่ที่ อ่า ป๋าอยู่ทางภาคใต้แก จะจัดวันนี้แหละครับ นี่ครับเจ้าสวยมากครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ แดดรำไรนะครับ ดูลายคงไม่เห็นนะผมก็ไม่ได้ใส่แว่นตาไม่ค่อยดี ครับนี่ก็คือตัวนี้หลิวเฟืองครับตัวนี้เคยเป็นนกต่อ เป็นนกต่อแล้วผมมาจับแต่งหางใหม่นะครับมันหางหักมากที่อยู่กับเขามา ก็เลยเอามาเข้ากรง อ่ากรงใหญ่ไว้ ว่าให้ให้แต่งตัวใหม่นะครับผมเอาสามกุกสามกุกผมได้มาใหม่มันเป็นตัวเมีย อ่ากับสามกุกกับ มามามาผสมนะครับมาเพาะ สามกุกมันจะได้หรือเปล่ามันจะเข้าคู่ไหม แต่ไม่ตีกันนะครับไม่ตี น่าจะเข้าอยู่หรอกผมจับยัดเลย ไม่ตีครับอยู่อยู่ด้วยกันเฉยเลย อ่าก็คือ อ่าผมจะเล่า เรื่อง อ่า นกหน้านี้นะครับนกหน้านี้เป็นยังไง ไปต่อแล้วเป็นยังไงนะครับ นกหน้านี้คือหน้าจะเข้าหน้าฝนนะครับจะเข้าหน้าฝนก็คือ อ่าจะทำให้ นกนี่อับไปนะครับ นกอับคือหมายถึง โดนฝนนะครับโดนไอฝน แล้วก็ จะถ่ายนะครับ จะถ่ายขน นะครับ ก็ต้อง เอ่อรักษาเนื้อรักษาตัว อีกประการหนึ่งก็ลูกนก นะครับกำลังถ่ายขนจะเป็นนกใหญ่ หน้าฝนนะครับนก นกเล็กก็จะกลายเป็นนกใหญ่เปลี่ยนขนถ่ายขนนะครับที่ลูกนกที่ เมื่อต้นปีนะครับตอนนี้ก็ยังไข่อยู่นะครับพวกนี้เขาไข่ไม่ ไม่เป็นเวลานะครับตัวไหนที่ กิน อาหารสมบูรณ์อยู่ในแหล่งที่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะไข่เรื่อยๆนะครับปีหนึ่งหลายคอกนะครับนกนกสำหรับนกเขานะครับ ตามที่ผมเพาะอยู่นะครับเพาะนกป่านะครับ ก็ ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าหกคอก นะครับ แต่ได้บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้บางที คนไปใกล้นะครับคนไปใกล้ก็ คนอื่นนะครับผิดกลิ่นนะครับ ก็จิกไข่ตัวเอง จิกไข่ตัวเองแม้กระทั่งลูกอ่อนมันก็ยังจิกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะจิก ว่าว่าจะว่าจะอยู่ ไม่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 จิกนะครับ ก็จิกลูกตัวเองทิ้งเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขาเป็นยังไงคิดยังไงมันเป็นนกป่าสัญชาตญาณป่านะครับคนอื่นไม่ ไม่มาใกล้ลูกกูไม่ได้กูต้องฆ่าก่อนโอ้ เลวร้ายเหลือเกิน <laughs> สำหรับนกเขานะครับตามที่ผมเห็นมานะครับ ส่วนมากอารมณ์เสียบางครั้งอารมณ์เสีย ตีลูกตีเมียขน คุณหลุดขนร่วงหมดนะครับบางทีตัวเมียจัดๆก็ตี ตัวผู้นะครับตัวผู้ร้องอุกๆเลยบางครั้ง <coughs> ก็พูดเรื่องนกนะครับหน้านี้นะครับโดนฝนนะครับจะนั่งอย่างนี้ตอนเช้านะครับนั่งคลุมแบบนี้ไซขนนะครับไอฝน ก็จะทำให้ ถ้าโดนไอฝนไม่คลุมดี จะทำให้นกเราถ่ายขนผัดขนนะครับผัดขนได้ ไม่ใช่ว่า ให้ไปโดน อย่างสมมุติว่าเราเอาไปต่อนะครับ <coughs> อย่างสมมุติว่าเราเอาไปต่อเอาไปต่อนะครับไปโดนฝนมานะครับ ไปโดนฝนมาขับรถหนีไม่ทันกว่ากว่าจะมาถึงบ้านก็เปียกมา นี่แหละครับเป็นผลอีก ประการหนึ่งจะทำให้นกเราหยุดขันนะครับมาถ่ายขน เราก็งงอ้าวนกกูเมื่อวานขันดีๆอยู่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็คือ เป็น ถ่ายขนนะครับไอไอฝนละอองฝน จะทำให้นกหยุดขัน หยุดขันแล้วก็ไม่ใช่ว่าหยุดเลยนะครับขัน แต่ จะเปลี่ยนขนถ่ายขน ไม่จวดเหมือนเดิม ผิดแปลกไปคือหน้านี้คือหน้านกอับนะครับ หน้านกอับ อับหมายถึง ไม่ไม่ขันนะครับห่มผ้าตอนเช้าขันก็ขันไม่จวด เนี่ยก็คือจะโดนไอฝนถ่ายฝนหรืออาจจะไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า เปลี่ยนอากาศนะครับเปลี่ยนอากาศก็จะเป็นอย่างนั้น สำหรับนกป่านะครับนกป่าหรือที่ผมอยู่ทุ่งนานี้ ผมก็ พยายามฟัง มานะครับมาใกล้แต่ไม่เข้ามาถึงนกเรา ผมเมื่อวานผมเอาไปต่อกิ่งดู เอ่อเอานกเอ่อผมฝึกต่อกิ่งอยู่ตัวหนึ่ง เจ้าอ่างเจ้าอ่าง ที่ผมลงคลิปไปนั่นแหละครับ มัดขาแล้วไปผูกต่อกิ่งก็ ไม่ ไม่มาใกล้เลยครับ เคยมาก็ไม่มา นี่แหละนกป่ายังไม่ยังไม่สู้นะครับนก ต่อ ก็ไม่เล้า นี่แหละคือ อาการของนกหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ นก จะ จับกลุ่มด้วยนะครับจับฝูงนะครับจับฝูงเนี่ยตามผมไปต่อนะครับ อยู่ ตามป่าตามตรงไหนที่มีแหล่งน้ำ เขาจะจับกลุ่ม ลงมากิน ลงมากินในน้ำนะครับมาด้วยกันเป็นฝูงนะครับแล้วก็ไปจับอยู่ต้นดอกจานหรือดอกทองนะครับ ก็เต็มนะครับ ไม่ไม่ยอมมาลงใกล้นกเราเลย นกเราก็ขันเรียกขัน คูขันโยนโยนแล้วโยนอีกเรียกแล้วเรียกอีกนะครับก็ไม่มา เขาอยู่ในกลุ่มของเขานอกจากนั้นนั้นจะมีตัวไหน อารมณ์เสียสงสัยมันจะอารมณ์เสียมันมามาติดนะครับนี่แหละติดยากช่วงนี้ครับ ต่อนกก็ต่อยากนะครับเพราะว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงของ ฤดู เปลี่ยนขนถ่ายขนด้วยนี่ช่วงจะเล่นได้ก็คือช่วงพฤษภาพฤษภามิถุนายนนะครับ นกจะได้กินข้าว กินข้าวที่ชาวไร่ชาวนาหว่านข้าว ลงไปในนาแล้วเขาจะเก็บกินนะครับหว่านกล้านะครับเห็นไหมสมัยก่อน สมัยก่อนพี่น้อง อีสานพี่น้องเจ้าหน้าเจ้า ไฮกับหูจักนะครับว่านเขาว่านเขาว่านป่า อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเอา เอียงแล้วเอาเสียขาดพาขาดไปเพียดไล่นกเขานะครับไล่ไล่นก นกไม่กินเขานะครับกินแล้วไปนี่ก็ สองสามมือเฮืออาทิตย์หนึ่งเท่าแล้วขันผุนแล้วทึ่งไปต้นแค่แห่งผุน ต้นแค่ปลาครับแค่แห่งนะครับ เหมือนพี่น้องชาว ภาคกลางอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับ นครสวรรค์นี่ครับเขตนี้เขามีข้าวนาปรังกินตลอดและคึกตลอดนกพวกนี้ครับ ได้กินข้าวกินปลากินอาหารคึก คึกตลอดนะครับเหมือนไม่เหมือนทางสายอีสานสายอีสานบางทีบางที่ ก็มี ไร่มีนา นาปรังนะครับก็ คึกตลอดเหมือนกันนะครับคึกตลอดเหมือนกันนะครับบางที่ไม่มีก็ต้องอดอยากปากแห้งบินไปกินไกลๆนะครับก็มีนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อย ขยายพันธุ์เท่าไหร่ตรงไหนที่มีนาปังก็คือ นกจะขยายพันธุ์ได้ง่ายไข่บ่อย ออกลูกเยอะแป๊บเดียวก็เยอะแล้วครับนกเขาไม่ไม่ตายจาก ประเทศไทยแน่นอนเพราะว่า ต่อได้มันก็ออกมาอีกต่อได้มันก็ออกมาอีกครับ ขยายพันธุ์ได้ปีละหลายครั้งนะครับต่อต่อตัวต่อคอกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับก็ขอขอบพระคุณ ที่ให้ความเมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเพนียดเป็น ดินดำข้าวขัดสมุนไพรธัญพืชขัดสมุนไพรนะครับตอนนี้ก็ยังมีนะครับพร้อมที่จะส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้นกที่รักของท่านได้กินนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ มีความเมตตาให้จักรพงศ์ได้ หาคลิป หานกดีๆแล้วก็หาสิ่งดีๆสำหรับนกเราให้ ตอบแทน พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็ คุย มานานพอสมควรนะครับเรื่องนกนะครับนก หน้าฝนเป็นยังไงนั่นแหละ มันก็คืออย่างนี้นะครับมันอับก็คือโดนฝนนะครับอับก็คือโดนฝนถ่ายขนไอฝนนะครับพี่น้อง ให้ระมัดระวัง ช่วงหน้าฝนนี่คลุมผ้าซะหน่อยนะครับนกเราอยู่ในร่มไม่ใช่ว่ามันอยู่ป่า มันอยู่ป่ามันใครไป คุมให้มัน มันทำไมถึงไม่เป็นไร เออก็จริงครับ อยู่ในป่าก็คือเขาอยู่ในป่าเขาตากแดดเขาสามารถที่จะ บินเข้าบินออกหรือหลบใต้ใบไม้ได้ คุมตัวเขาเขาฉลาดครับ แต่อยู่กับเราไม่ไม่ค่อยได้โดนฝนไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่โดนแดดก็โดนมั่ง โดนฝนไม่ได้โดน อพอ นานๆปีหนึ่งมาโดนทีหนึ่งอย่างนี้ครับ ขนาดคนยังป่วยยังไข้ได้เลย นะครับไม่ว่าไม่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่นกนะครับคนก็เป็น นะครับให้ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้า อยากจะให้ ปลอดภัยก็เอาไบโอ บี สิบสอง นะครับช่วงนี้ไบโอ บี สิบสอง หยอดใส่น้ำในกระบอกน้ำให้กินทุกตัวทุกตัวนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงฤดูการเปลี่ยนแปลง ทางอากาศนะครับฝนตก ก็จะทำให้นกเราเป็นไข้เป็นหวัดได้นะครับก็ คุยมาก็นานพอสมควรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็กดติดตามทางด้านแฟนเพจ Facebook นะครับจักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ หรือว่าจะเป็น YouTube จักรพงศ์นะครับ ให้เป็นกำลังแรงใจให้จักรพงศ์จะ หาสิ่งดีๆและ นกเด็ดๆมาให้พี่น้องได้ ได้เล่นได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวกลางชาวใต้ชาวอีสานนะครับ ที่ให้ความอุปการะคุณจักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากนกเด็ดๆนะครับเพนียดสวยๆ เศร้า สมุนไพรข้าวขัดสมุนไพรนะครับธัญพืชขัดสมุนไพรดินดำนะครับ กินแล้วก็จวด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 นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวมาเลเซียชาวกัมพูชาชาวสปลาว แล้วก็พี่น้องชาวเมียนมาที่ ฟังจักรพงศ์ออกสั่งซื้อนกสั่ง เศร้าสั่งเพนียดก็เยอะมากนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ฝาก กดติดตามจักรพงศ์หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ